กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยลงพื้นที่มอบสิ่งของให้กับผู้ป่วยและผู้ด้อยโอกาสในโครงการเฉลิมพระเกียรติ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยนางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย คณะกรรมการและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ลงพื้นที่มอบอุปกรณ์การแพทย์ รถเข็นสำหรับผู้ป่วยที่เดินไม่ได้ และเครื่องอุปโภคบริโภค รวมถึงของใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน โดยมอบให้กับกลุ่มเป้าหมายในเขตพื้นที่ทั้ง เจ็ด ตำบล ของอำเภอเกาะสมุย ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการจัดหาอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ โดยในโครงการได้มีผู้ขอรับการสนับสนุนกายอุปกรณ์ และเครื่องอุปโภคบริโภค ของใช้ที่จำเป็นจากกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย จำนวน เจ็ดสิบสอง ราย ได้แก่พื้นที่ตำบลตลิ่งงาม ตำบลลิปะน้อย ตำบลอ่างทอง ตำบลหน้าเมือง ตำบลมะเร็ด ตำบลบ่อผุด และตำบลแม่น้ำ กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยได้มอบรถเข็นคนพิการชนิดพับได้ มอบไม้เท้าอลูมิเนียมแบบสามขาให้กับผู้สูงอายุ ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมในเขตพื้นที่ ที่ได้ร่วมโครงการในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน